ครับเริ่มต้นเราก็ทำการลอกฟิล์มกันรอยออกจากแผ่นอะคริลิกก่อนนะครับ ลอกจากที่มุมก่อนนะครับ ใช้เล็บแกะก็ได้นะครับ หรือว่าใช้คัตเตอร์ปลายแหลมค่อยๆสะกิดขึ้นมานะครับ จะคล้ายๆสติกเกอร์แต่ไม่เหนียวนะครับ หลังจากที่ลอกฟิล์มกันรอยเสร็จแล้วเรามาประกอบกันนะครับ โดยเริ่มจากตัวแผ่นหลังที่เป็นแผ่นสี่เหลี่ยมนะครับ ตั้งไว้ แล้วก็ตัวแผ่นฐานนะครับ ที่เป็นรูปขั้นบันไดนะครับ เอาเข้ามาประกอบนะครับ โดยที่เล็งที่เดือยล็อกด้านบนให้ตรงรูนะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็เกี่ยวขึ้น พร้อมกับดันเดือยล็อกด้านล่างเข้าไปนะครับ มันจะเข้าล็อกพอดีนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ เกี่ยวขึ้น แล้วก็ดันเดือยล็อกด้านล่างเข้าไปนะครับ ใส่เสร็จแล้วนะครับ ก็พลิกกลับ อีกด้านหนึ่งนะครับ เพื่อทำการล็อกเดือยล็อกด้านล่างนะครับ ด้วยตัวโอริงซิลิโคนนะครับ ซึ่งโอริงซิลิโคนของเราเนี่ยจะนำเข้ามานะครับ มีคุณสมบัติในการทนความร้อนได้ดี แล้วก็มีความยืดหยุ่นสูงนะครับ หลังจากล็อกโอริงซิลิโคนเสร็จแล้วนะครับ มันจะแน่นหนานะครับ ไม่หลุดนะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดใครไม่ถนัดนะครับ ก็สามารถที่จะประกอบทีละชิ้นก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็ล็อกโอริงซิลิโคนทีละตัวก่อนก็ได้นะครับ ไม่ต้องทำทีทั้งหมดเลยนะครับ เสร็จแล้ว เราก็จะมาประกอบแผ่นวางนะครับ โดยที่แผ่นวางของเราเนี่ย จะทำรูให้ค่อนข้างแน่นนิดนึงนะครับ เพื่อไม่ให้หลุดง่าย ดังนั้นเวลาใส่เราก็ใช้ปลายนิ้วค่อยๆกดเข้าไปที่รูนะครับ กดด้านบนด้านล่าง ให้แน่นให้มันลงล็อกพอดีนะครับ โดยเริ่มจากชั้นบนสุดก่อนนะครับ ในบางครั้งถ้าเกิดเราใส่แล้วรู้สึกเอ๊ะมันแน่นเกินไป เราก็สามารถที่จะพลิกกลับอีกด้านหนึ่งนะครับ มันจะใส่ได้ง่ายกว่านะครับ ค่อยๆกดเข้าไปนะครับ จะใช้นิ้วโป้ง นิ้วชี้ก็ได้นะครับ ค่อยๆกดที่ปลายนะครับ แต่จะไม่กดท่านี้นะครับ มันอาจจะดัดจนแผ่นหักได้นะครับ ครับ ค่อยๆกดเข้าไปนะครับ มันจะลงล็อกพอดีนะครับ เสร็จแล้วครับ เวลายกเราก็จับที่แผ่นฐานยกได้นะครับ สำหรับวิธีถอดนะครับ ก็เริ่มจากถอดแผ่นวางออกก่อนนะครับ ค่อยๆงัดออกมานะครับ เมื่อเอาแผ่นวางออกแล้วก็พลิกชั้นวางกลับด้านนะครับ เพื่อทำการปลดล็อกตัวโอริงซิลิโคนออกนะครับ หลังจากนั้นนะครับค่อยๆดันเดือยล็อกด้านล่างออกพร้อมกับดันเดือยด้านบนขึ้นนะครับ มันก็จะหลุดได้ง่ายนะครับ เสร็จแล้วครับ